สวัสดีครับเพื่อนๆผมกิตติสันนะครับ วันนี้อาจจะเห็นมืดๆหน่อยเห็นไหม <laughs> วันนี้ก็ใช้มือถืออัดอย่างเดียวนะครับ ก็ หวังว่านะครับ จะได้นะ ออกมาเดินเล่นประมาณ 4 ทุ่มกว่า <laughs> ออกมาเดินในหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ วันนี้ ใกล้ๆวันคริสต์มาสนะครับ ก็ยิ่ง ดีขึ้นไปอีกนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมจะมาเปิดเกียร์คริสต์มาสซะก่อนสักประมาณ 5 รอบนะครับ แล้วก็ มี 2 อย่างที่ผมจะอัปเดตครับ ก็คืออย่างแรกคือผม น่าจะทำ เมกุมิน240 ได้แล้วนะครับผม แต่คิดอยู่ว่าจะทำเลยดีไหมนะครับ ยังไงก็ ทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อะไรล่ะ ลืม โอเค ก็จะถามว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับผม ไอ้ตัวเนี้ย ดีไหมนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยดีไหม มันก็แรนะ มันเป็น ธาตุแสงแต่มันเหมือนเป็นตัวบินนะ ก็เลยไม่รู้ว่าดีไหม สมควรเปิดหรือเปล่านะครับ เพราะมีตั๋วอยู่ 90 เนาะ ยังไงทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ นะครับ เดินไปเปิดไปนะ หวังว่าจะโชคดีนะ สัก 5 ครั้งก่อนนะครับ ลองเชิง ตอนแรกมีคนบอกว่าให้เปิด 3,000 นะครับ คิดว่าจะมีตัวเปิด 3,000 นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีแฮะ นะครับ ก็ เลยเปิดทีละ200 แหละนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า เกียร์คริสต์มาสดีตรงไหนนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ดูแล้ว เหมือนดีหมดเลยอะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยแฮะ แต่ว่าที่จริงขอให้ได้ก่อนเถอะนะครับ มีตัว 8 ดาวไหมเนี่ย นี่ไงมี 8 ดาวอยู่ 3 อันนะครับ8 ดาวนะครับ ที่เหลือเป็น 7 ดาว 5 ดาวไม่เอาหรอก 5 ดาวก็ไม่น่ามีคนใช้ปะต้อง 6 ดาวขึ้นปะ ขั้นต่ำเนาะถูกไหม เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าโอกาสได้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค สำหรับโอกาสได้นะครับ ก็แน่นอนครับตามนี้เลย 8 ดาว 1% ถ้าผมเปิด 205 ครั้ง ก็แปลว่าผมจะได้ 6 5 30 30% อย่างน้อยผมต้องได้ 7 ดาวสักอันหนึ่งนะครับ นะอย่างน้อยนะ ควรจะได้สักอันหนึ่งนะครับ ก็ยังดีนะครับ ถือว่าบุญ นะครับ ที่เหลือก็ โอ้โห โอกาสได้น้อยจัดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องดูเยอะนะครับ ดูเยอะเดี๋ยวไม่ลุ้น เดี๋ยวไม่ลุ้นนะครับผม โอเค <laughs> โอเค เดินออกกำลังกายไป เปิดไปนะครับ มิติใหม่แห่งการอัดวิดีโอหรือเปล่า <laughs> กายจะบ้าตู <laughs> โอเคไปเลยอันแรกนะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับผม เปลืองเวลา ช่วงนี้ก็จะสังเกตว่าผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะครับ หรือว่าอัดปล่อย YouTube เลยแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนดู <laughs> ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะครับผม คิดว่าก็ผมไม่ได้เป็นผู้นำแล้วนะ ค่อยให้ทางเทพๆเขาจัดการไปนะครับผม โอเคมาเลยนะครับ 5 ครั้งแรกนะครับผมมาดูกัน 1 2 3 นี่ไงกางเกงซานต้า ไม่แน่ใจว่าถ้าอัพ 5 ดาวเป็น 6 ดาว มันจะเป็นซานต้าหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่นะ <sighs> เสียดายจริงๆ ไปเลย เฮ้ย แต่ก็ดีอยู่นะ หลบ skill อ๋อแต่หลบ skill น้อยไปหน่อย 3.4% เอง เสียดายจัด โอเค โอ้ 5 ครั้งเรายังไม่ได้อะไรเลย โอ้ เงียบกริบ เงียบกริบ นะครับ ไปละ ผ่านไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ ไม่ได้แปะอะไรเลย ได้แต่ 5 ดาว 6 ดาวยังไม่ได้เลย <laughs> จะบ้าตาย โอเค ไปให้มันโหลดเสร็จก่อน เปิดประตูมา 6 ดาวที่เราไม่ต้องการ มาครับ จะรู้ เห็นว่าภาพผมมันเงียบมากนะ เฮ้ย มันมืดมาก ไม่ให้เงียบมาก ไป ไม่ได้ เมื่อกี้ 5 ดาว ตอนนี้เริ่มมี 6 ดาวแล้วฮะ แต่ 6 ดาวแล้วมันจะเป็น 7 ดาวหรือเปล่า 5 ดาว โชค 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 เฮ้ย นี่ไง สิ่งที่เราต้องการ ค่าใช้จ่ายแร่ลด 5% เยี่ยมเลย ใช้ skill ลบ skill โอ้โห นี่แหละที่เราต้องการ กระดิ่งทองคล้องใจ มาเสื้อซานต้าคริสต์มาสอีก แม่ โอ้โห พลัง โอ้โห ลบ skill พลังโจมตีกาย โอ้โห นี่มันของใส่ นี่มันของใส่ตัวมายากลผมเลยนี่นะ ของเทพมาแล้วจ้า ไปเลย ไม่ได้ไป หมดแล้ว โอเค รอบนี้ถือว่าคุ้ม ได้ 6 ดาวเทพๆมา 2 อันนะครับผม ไปดวลต่อไป รอบที่ 3 เฮ้ย ลืมแคปหน้าจอให้ทีมดูเว้ย <laughs> ลืมแคปหน้าจอให้ทีมดู เดี๋ยวให้แคปทีเดียว ไป ต้องมันปึ้ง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 เนี่ยแหละไปเลย เออ ไม่ใช่ฮะต้องใส่กดผิดผิดจังหวะผิดจังหวะ มีโชคดีก็ต้องมีโชคร้ายไปเรื่อยๆนะผสมกันนะ เฮ้ย ผมเดินใกล้ถึงศาลพระภูมิแล้ว เดี๋ยวรอบที่4รอบที่5จะมาไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็เปิดตรงนั้นแหละนะ <laughs> โหไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อของซานต้าเห็นแดงๆโทษทีโทษที ไม่ใช่เว้ย อีก2อัน จะได้สาระอะไรหรือเปล่าไปดู นี่ไงกระดิ่งเงินคริสต์มาส โอ้ยกระจอกมากเลยกระดิ่งเงินเนี่ย หลบ skill โอเคโอเค ไม่ได้อะไรเลย ไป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 ต่อต่อต่อ นะครับใกล้ถึงศาลพระภูมิแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เป็นศาลพระภูมิ น่าจะเป็นศาลพระภูมิพระพิฆเนศนะ หรือเปล่า รู้แต่ว่าเป็นศาลพระภูมิของหมู่บ้านอะ เอาดิ รอแป๊บ ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ20 เมตร <laughs> โอเคนะครับใครไม่เคยเห็นหมู่บ้านผมก็ ดูผ่านช่องเล็กๆตรงนี้แหละนะ <laughs> ซึ่งไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก <laughs> มันขยายไม่ได้อะกดขยายตรงไหนวะ แปลกจริงๆเลย นะครับวันนี้นะครับผมมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ช่วยลูกช้างด้วยนะครับ ขอ7ดาวสัก 2-3 อันก็พอ นะครับ <laughs> นะครับพระพิฆเนศนะดูสิ ห้ามนำของคำบูชาพระพรหมโอ้พระพรหมเว้ย พระพรหมขอให้ผมได้7ดาว8ดาวสัก 2-3 อันนะครับผม สาธุ นะครับถ้าใครไม่เห็นนะครับตรงนี้แหละนะครับ สาธุไป ผมพร้อมแล้ว นะครับ ตรงนี้เลย มา สัก 2-3 อันครับผม ไปจัดไป อย่าให้ขาด รอให้ดีดให้หมดนะครับติ้ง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 ให้หมดก่อน ลุย นี่ไงลองเข้าไม่ใช่เว้ยนี่ไม่ดี เฮ้ยดีนะหลบ skill เคลื่อนที่เร็ว HP โอ้ไม่เบาไม่เบา อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี ไม้กายสิทธิ์ไม่ต้องการ มา2อันเลยเว้ย <laughs> พูดว่าดีปุ๊บได้2อันเลยครับขอเป็นของคริสต์มาสแล้วกันนะครับคุณพระพรหม เทพเจ้าพระพรหมของเรานะครับ ครับผมจะขออย่างเดียวนะครับไม่บนไม่อะไรเด็ดขาดนะครับยุงกัดอุ๊ยโอ้ยุงกัดฆ่าไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ฆ่านะครับแค่ปัดออก นะครับผมตอนนี้ผมต้อง เป็นพุทธหน่อยนะครับผมห้ามฆ่าสัตว์นะครับ นี่ไง ผมไม่ฆ่าสัตว์เมื่อกี้โอ้ยุงกัดโอ้ย ปา โหยุงไล่ล่ามากโอ้ยโอ้ยลูกกวาดคริสต์มาสโอ้ย พลังโจมตีอัตราใช้ skill พลังชีวิตโอ้โห ของดีจัด ของดีจัด นะอีกรอบหนึ่งใกล้หมดละ กางเกงซานต้าคริสต์มาส โอ้มีอีกอันนึงเหรอเนี่ย โหรอบนี้คุ้มมากเลยได้ของที่เราใช้ได้หลายอันเลย ไปต่อรอบสุดท้ายนะครับ พระพรหมครับขอดีๆนะครับ ผมขอให้อวยพรให้ผมด้วยให้มีโชคมีลาภ กับ เกียร์คริสต์มาส8ดาวสักอัน ในชีวิต นะครับ สาธุไป หรือว่าได้ไปแล้วมันไม่ให้ละ <laughs> ยุงอย่าเพิ่งกัดครับยุงอย่าเพิ่งกัดครับเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ได้6ดาว5ดาวสงสัยแบบหลอกเราเปล่า ไป กระดิ่งเงินมาแล้วมาทำไมยุง เสื้อซานต้า <coughs> ได้ใช้ได้ใช้อันนี้ได้ใช้ ทำไมไม่ของสายโจมตีกายฮะ ไม่มีของสายโจมตีเวทเลย ไป สุดท้ายแล้วอ่ะ <laughs> จะได้อะไรไหมเนี่ย อ้าวไม่ได้แล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย <laughs> โอเคนะครับได้7ดาวมาอันหนึ่งถือว่า คุ้มค่าใช้จ่ายหรือเปล่า พันบี้ นะครับคอมเมนต์ได้ นะครับ ก็ผมบอกแต่แรกแล้วแหละว่าพันบี้นะครับ โดยความน่าจะเป็นของมันนะครับยังไงเราก็จะได้อยู่แล้วนะครับสักหนึ่งตัว น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับ เท่านี้แหละจบแล้ว <laughs> วันนี้มาเปิดกาชาโดยเฉพาะเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย นะครับก็ต้องขอบคุณ ท่านพระพรหมมากๆเลยนะครับที่ดลบันดาลให้ผม นะครับ ได้แต่ของดีๆนะครับผมคริสต์มาสนี้นะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้าครับกับผมกิติสัน นะครับ and I see you again ครับบ๊ายบาย